สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆวอลเลย์บอลทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้ช่องเชียร์วอลเลย์บอลไทยจะพาทุกคนมาทำความรู้จักดาวรุ่งเด็กสูง Gen สาม ที่น่าจับตามองมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า นี้เลยนะครับ ซึ่งดาวรุ่งทั้ง ห้า คนนี้เนี่ยมีกระแสเป็นที่พูดถึงกันมาโดยตลอดเลยนะครับ เพราะว่าด้วยฝีมือด้วยความสูงที่โดดเด่นมากๆเมื่อเทียบกับเพื่อนๆในรุ่นเดียวกันนะ ทำให้พวกเธอเนี่ยเข้าตาแฟนๆวอลเลย์บอลเป็นอย่างมาก และแน่นอนครับตอนนี้มันไม่ได้เข้าตาแค่แฟนๆวอลเลย์บอลแล้ว แต่มันยังเข้าตาคนนี้ด้วยครับ โค้ชออสเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกร จนในตอนนี้เนี่ยทั้งห้าคนได้ถูกโค้ชออสเนี่ยเรียกเข้าแคมป์ฝึกซ้อมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับแคมป์ที่มีชื่อว่าสานพลังเยาวชนสู่คนของชาติ Become the Next Generation สาม นั่นเอง ซึ่งการฝึกซ้อมนี้นะครับจะเป็นการฝึกซ้อมร่วมกันระหว่างเยาวชนชุด ยู ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นชุด ยู สิบเก้า หรือ ยู ยี่สิบเอ็ด เพื่อเตรียมความพร้อมให้กับเหล่านักกีฬาเยาวชนก่อนไปสู้ศึกในระดับนานาชาติต่อไปนะครับ และแน่นอนครับ มันไม่ได้มีเป้าหมายเพียงแค่นี้แน่นอน แต่มันยังเป็นการเฟ้นหาและพัฒนาดาวรุ่งที่น่าสนใจ เพื่อที่จะผลักดันไปเป็นกำลังหลักให้กับทีมชาติชุดใหญ่ต่อไปครับ ซึ่งการกลับมาคุมทีมชาติในครั้งนี้ก็ของโค้ชออสนะครับ แน่นอนครับว่าแฟนๆวอลเลย์บอลหลายๆคนรู้สึกเหมือนมีความหวังกับอนาคตวอลเลย์บอลทีมสาวไทยอีกครั้ง ผมเองก็เช่นกันครับ เพราะว่าช่วงเกือบสิบปีที่ผ่านมาตั้งแต่โค้ชออสอำลาตำแหน่งไปนะครับ ตั้งแต่ช่วงปี สองพันสิบหก จนมาถึงตอนนี้ครับ สองพันยี่สิบห้า ก็ประมาณ แปด ปีแล้วเนาะ ที่ไทยเรายังไม่เคยปั้นหรือว่าผลักดันดาวรุ่งคนใหม่ขึ้นมาเป็นตัวหลักช่วยชุดใหญ่ในปัจจุบันอย่างเป็นรูปธรรมเลยนะครับ ดังนั้นครับตอนนี้เมื่อโค้ชออสได้กลับมา แฟนๆวอลเลย์บอลก็เลยรอคอยที่จะเห็นโค้ชออสปั้นเหล่าดาวรุ่งระดับ masterpiece ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับ และสำหรับดาวรุ่งที่น่าจับตามองมากที่สุดในตอนนี้ก็หนีไม่พ้น ห้า คนนี้แหละครับ ก็คือน้องแคบหมู น้องปาย น้องเปียโน น้องออมออม และก็น้องเอมม่าครับ วันนี้ผมก็เลยอยากจะพาทุกคนนะครับมารู้จักน้องๆทั้งห้ากันแบบภาพรวมคร่าวๆ เพื่อเป็นออเดิร์ฟเป็นน้ำจิ้มกันไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อๆไปผมจะค่อยๆทยอยพาทุกๆคนมาวิเคราะห์น้องๆกันแบบละเอียดแบบรายบุคคลกันต่อไปครับ มาเริ่มกันที่คนแรกครับ น้องแคบหมูสุภาวดีพันวิไลปัจจุบันน้องมีอายุ สิบเจ็ด ปีนะครับ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เซนติเมตร เล่นในตำแหน่งหัวเสาจากโรงเรียนเมืองพัทยา เจ็ด นะครับ แต่ว่าปัจจุบันน้องเนี่ยสังกัดอยู่ในอะคาเดมี่ของสโมสรซูพรีมชลบุรี อีเทค เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าพูดแบบภาพรวมๆนะครับ น้องแคบหมูถือเป็นหัวเสาที่มีความสูงมากๆ แล้วก็คล่องตัวประมาณหนึ่งด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเทียบกับในระดับเยาวชนด้วยกันเนี่ยน้องมีความคล่องตัวไม่ช้าเลยนะครับ เรียกว่าโดดเด่นทั้งความสูงและก็ฝีมือเลยนะครับ เป็นคนที่ค่อนข้างครบเครื่องเลยครับ แต่อาจจะมีอยู่นิดนึงนะครับ คือเรื่องของรูปร่างนะ ที่อาจจะต้องปรับลดลงอีกนิดนึง ก็น่าจะโอเคขึ้นละครับ ก็ผมจะพาทุกคนลองย้อนมาชมผลงานในปีที่ผ่านมาของน้องกันสักนิดนึงนะครับ ในรายการวอลเลย์บอลหญิง ยู สิบแปด ชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสี่ ในนัดที่เจอกับญี่ปุ่น ลองไปดูกันเลยครับ มาที่ลูกแรกครับ ไทยเสิร์ฟมาญี่ปุ่นรับลูกแรกไม่ค่อยดีนะครับ โยนกลับมาให้ไทย ไทยรับได้เซตให้แคบหมูตีลงไปครับ โอ้โห สวยมาก เมื่อกี้แคบหมูวิ่งแทรกเข้ามาตีนะครับ แล้วก็ทำคะแนนลงไปได้ สวยมากนะครับ เมื่อกี้คือลูกสูตรเลยนะ เดี๋ยวเราลองมาดูภาพช้าอีกสักรอบนะครับ นี่ครับ ยกมาให้แคบหมูวิ่งแทรกเข้ามา แล้วก็ตีลงไปเป็นคะแนนครับผม อีกลูกหนึ่งครับ ญี่ปุ่นเสิร์ฟมา ไทยรับลูกแรกไม่ค่อยดี ยกแก้มาให้แคบหมูตี ตีลงไปเป็นคะแนนอีกแล้วครับผม เมื่อกี้คือลูกแก้นะครับ แต่แคบหมูสามารถตีแก้ได้ดีมากๆครับ นี่ครับ ยกไปให้แคบหมูแล้วก็ตีลงมาเป็นคะแนนครับ มาดูอีกลูกครับ ญี่ปุ่นเสิร์ฟมาไทยรับได้ ยกมาให้แคบหมูตี ยังไม่ตายนะครับ ญี่ปุ่นยังรับไว้ได้ แต่ญี่ปุ่นไม่ได้บุกนะครับ โยนกลับมาให้ไทย ไทยเตรียมบุกอีกรอบ ยกให้แคบหมูตี แต่ตีไม่ได้นะครับ เมื่อกี้จังหวะไม่ได้ แก้ตัวอีกรอบครับ ยกให้แคบหมูอีกทีนึง แคบหมู แคบหมูตีลงไปเป็นคะแนนนะครับ นี่ครับ จะเห็นว่าแคบหมูมีความคล่องตัวมากๆนะครับ ถึงแม้เธอจะรูปร่างสูงใหญ่ แต่ว่าเธอไม่ได้ช้าเลยนะครับ ถ้าเทียบกันในรุ่นเดียวกันเนี่ย ถือว่าครบเครื่องครบครันจริงๆครับผม มาที่คนที่สองนะครับ น้องปายนภัสสรพุ่มนิน อายุ สิบเจ็ด ปีนะครับ สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เซนติเมตรเลยนะครับ เล่นตำแหน่งหัวเสา ปัจจุบันเธอสังกัดอยู่โรงเรียนกีฬาจังหวัดอ่างทองนะครับ พูดแบบรวมๆเช่นกันนะครับ น้องปายเนี่ยสิ่งที่โดดเด่นที่สุดของเธอก็คือความสูงนี่แหละครับ เพราะว่าเป็นคนที่สูงที่สุดที่เรามีอยู่ในรุ่นเยาวชนตอนนี้เลยนะครับ ส่วนเรื่องของฝีมือเนี่ยก็ไม่แย่เลยนะ ถ้าเทียบกับรุ่นเยาวชนด้วยกันเนี่ย แต่อาจจะมีที่ต้องปรับปรุงก็คือเรื่องของความคล่องตัว แต่ถ้าลองย้อนไปดูในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมานะ ทุกคนจะเห็นว่าน้องปายเนี่ยมีพัฒนาการขึ้นมาเยอะมากๆนะครับ ในเรื่องของความคล่องตัว เมื่อก่อนเนี่ยน้องช้ากว่านี้เยอะมากๆนะ แต่ตอนนี้เนี่ยเรียกว่าน้องดีขึ้นมากๆเลยครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีมากๆเลยนะครับ งั้นเดี๋ยวเราลองไปดูคลิปผลงานของน้องปายสักนิดหนึ่งนะครับ กับรายการวอลเลย์บอลแชมป์กีฬาเจ็ดสี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา ในนัดที่เจอกับวิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการอยุธยาครับ มาเริ่มกันที่ลูกนี้นะครับ อยุธยาฟรีบอลกับไม้อ่างทอง อ่างทองรับไปได้ แล้วก็เซตมาให้น้องปาย น้องปายตีลงไปหนักๆเลยครับผม โอ้โห ลูกนี้หนักเลยนะ ลองดูครับภาพช้า นี่ครับ ตีมุมตรงสวยด้วยนะครับ โอ้โห ซึ่งแมตช์นี้นี่นะครับ น้องปายโดนโยกมาเล่นบีหลังนะครับ มาดูอีกลูกนึงครับ อ่างทองรับได้เซตมาให้น้องปายตีอีกรอบหนึ่งตีมุมตรงครับ แต่ยังไม่ตาย อยุธยารับไปได้ แล้วก็ฟรีบอลกลับมาให้อ่างทองอีกครั้งครับ แล้วก็เซตมาย้ำที่น้องปายอีกรอบหนึ่งแล้วก็ตีลงไปครับ โอ้โห ตีทะแยงมุมสวยมากๆครับลูกนี้ ลองดูภาพช้ากันครับ นี่ครับ กระโดดตีทะแยงมุมลงไป มาดูอีกลูกครับ นี่นะครับ อ่างทองบุกครับผมยังไม่ตาย อยุธยารับไปได้ โยนบอลกลับมา ยกมาให้น้องปาย ตีลงไปมุมตรงอีกรอบครับ โอ้โห สวยมากๆครับผม ก็จะเห็นได้นะครับว่าน้องปายมีพัฒนาการในเรื่องของการเคลื่อนตัวที่ดีขึ้นมากๆนะครับ เมื่อเทียบจากปี สอง ปีก่อน แล้วก็ยังสามารถพัฒนาไปได้อีกครับ แล้วก็เรื่องของกระโดดนะครับ ตอนนี้อาจจะยังไม่ได้สูงมาก แต่เชื่อว่าเดี๋ยวเมื่อผ่านมือโค้ชออสไป น้องจะสามารถพัฒนาขึ้นได้อย่างแน่นอนครับ มาที่คนที่สามครับ น้องเปียโนณัฐริกาวสาร อายุ สิบเจ็ด ปีนะครับ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ เซนติเมตร ตำแหน่งบอลเร็วครับ จากวิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการอยุธยานะครับ ปัจจุบันน้องเปียโนเนี่ยสังกัดอยู่ใน Academy ของสโมสรสุพรีมชลบุรี อีเทค นะครับ เช่นเดียวกับน้องแคบหมู น้องเปียโนเนี่ยนะครับ ถ้าพูดรวมๆนะ ถือเป็นผู้เล่นที่เรียกได้ว่า เป็นบอลเร็วที่มีความพร้อมสุดๆเลยครับ ทั้งความสูง ความคล่องตัว การบุก แล้วก็การบล็อกที่โดดเด่นสุดๆเลยครับ เมื่อเทียบกับเพื่อนๆในรุ่นเดียวกัน คือสำหรับผมเนี่ยนะครับถ้ามองรวมๆผมคิดว่าน้องคนนี้เนี่ยน่าจะมีโอกาสเข้าใกล้ทีมชาติชุดใหญ่มากที่สุด ที่จะมีโอกาสได้ไปหิ้วกระติกน้ำใน วี เอ็น แอล ในปีนี้นะ อันนี้ผมคาดเดาเล่นๆนะครับ ถ้าถามว่าใครมีโอกาสมากที่สุด ก็คิดว่าน่าจะเป็นน้องเปียโนนะครับ งั้นเดี๋ยวเราลองไปดูคลิปสั้นๆ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของผลงานของน้องนะครับ ในรายการวอลเลย์บอลหญิง ยู สิบแปด ชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานะครับ ในนัดที่เจอกับญี่ปุ่นครับผม มาดูลูกแรกครับ ญี่ปุ่นเสิร์ฟมาไทยรับได้เซตมาให้เปียโนไหลหลังตีลงไป ญี่ปุ่นรับไม่ทันนะครับ เป็นคะแนนครับผม เมื่อกี้เซตไหลหลังสั้นมาให้เปียโนนะครับ เดี๋ยวลองดูภาพช้ากันอีกสักรอบนะครับ นี่ครับ เซตไหลหลังมาให้เปียโนกระโดดตีลงไป เป็นคะแนนนะครับ มาดูลูกนี้บ้างครับ ญี่ปุ่นกำลังจะเสิร์ฟเหมือนเดิมนะครับ เสิร์ฟมาไทยรับได้ แล้วก็ยกให้เปียโนตีลงไปครับ โอ้โห หน้าสั้นนะครับ ลูกนี้เปียโนทำไปได้ไวมากๆนี่ครับ ภาพช้ายกมาให้เปียโนตีลงไปเป็นคะแนนครับ เก่งมากๆครับ ลูกนี้ มาดูอีกสักลูกครับ แคบหมูเสิร์ฟนะครับผม แล้วญี่ปุ่นรับล้นมาครับ เปียโนกดลงไป โอ้โห ไวมากๆครับ นี่แหละครับ บอลเร็วต้องเป็นแบบนี้ครับ บอลหน้าเน็ต จังหวะการบล็อกการกดต้องทำได้ดีได้ไวแบบนี้เลยครับ เรียกว่าเปียโนเนี่ยทำได้ดีมากๆนะครับ ในจุดๆนี้ คนที่สี่ครับ น้องออมออมจามิกรแคนแก้ว หรือว่าเด็กหญิงจามิกรนะครับ เพราะว่าน้องอายุเพียงแค่ สิบสี่ ปีเท่านั้นเอง น้องมีความสูงที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เซนติเมตรนะครับ เล่นตำแหน่งบีหลัง ปัจจุบันสังกัดอยู่โรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา หก ครับ น้องออมออมเนี่ยเรียกว่าเป็นบีหลังที่น่าจับตามองมากๆเลยนะครับ ในมุมมองของผมนะ เพราะว่าโดยวัยเพียง สิบสี่ ปีเท่านั้นเอง แต่เป็น สิบสี่ ปีที่ทั้งสูงแล้วก็มีความคล่องตัวสุดๆ ผลงานก็ปังมากๆนะครับ เมื่อเทียบกับเพื่อนๆในรุ่นเดียวกัน คนนี้เนี่ยผมรู้สึกเหมือนเห็นเงาของบีมพิมพิชยาเลยนะครับ เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยต่างมีฝีไม้ลายมือที่โดดเด่นในช่วงวัยที่เท่าๆกันนะครับ และก็ที่สำคัญคือมาจากนครนนท์เหมือนกันด้วย เรียกว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับ งั้นเดี๋ยวเราลองย้อนไปดูคลิปผลงานของน้องกันสักนิดนึงนะครับ ในรายการวอลเลย์บอลแชมป์กีฬาเจ็ดสีปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาครับ นัดที่เจอกับโรงเรียนกีฬาวังจันทร์วิทยาครับ มาเริ่มกันที่ลูกแรกครับ วังจันทร์ตีข้ามมาให้นครนนท์ นครนนท์ยกบอลแก้มให้ออมออมตียาวลงไปท้ายคอร์ตครับ ลงท้ายคอร์ตพอดีเลยนะครับ เมื่อกี้ออมออมตียืดนะครับผมลองดูภาพช้าครับ นี่ครับ ตีบอลแก้นะครับ ยืดลงไปท้ายคอร์ตเป็นคะแนนครับ มาดูลูกต่อไปครับ นครนนท์เสิร์ฟนะครับผม วังจันทร์รับลูกแรกไม่ค่อยดีนะ ตีแก้เข้ามา ออมออมรับเองครับ แล้วก็เซตมาให้ออมออมตีเองเลยครับ ลงไปเป็นคะแนนครับผม สวยมากๆ ลองดูภาพช้าอีกรอบครับ นี่ครับ รับเองแล้วก็กระโดดมาตีเองเลยครับ เป็นคะแนนลงไป ผ่าบล็อกลงไปเลยนะครับ มาดูอีกสักลูกนะครับ ลูกนี้ครับ วังจันทร์เสิร์ฟนะครับ นครนนท์รับได้ยกมาให้ออมออมตีลงไปเป็นคะแนนครับผมสวยมากๆนะครับ ตีบีหลังได้สวยมาก ลองดูภาพช้าครับ นี่ครับยกมาให้ออมออมกระโดดสูงมากนะครับ เนี่ยถ้าดูออมออมกระโดดเนี่ยคือถือว่าสูงมากนะครับ เป็น สิบสี่ ปีที่กระโดดได้สูงแล้วก็คล่องตัวมากๆเลยครับผม เรียกว่าน่าจับตามองมากๆจริงๆนะครับ น้องคนนี้ มาที่คนสุดท้ายครับ คนที่ห้า น้องเอมม่า เอ็มมานูเอล เอมม่า โอเจอกา สาวน้อยลูกครึ่งไทยอเมริกันไนจีเรียครับ อายุ สิบสาม ปี ก็ยังเป็นเด็กหญิงเหมือนกันนะครับ มีความสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เซนติเมตร เล่นตำแหน่งบีหลังนะครับ ปัจจุบันน้องเนี่ยสังกัดอยู่ในโรงเรียนกีฬาจังหวัดอ่างทองครับ น้องเอมม่าหรือว่าเด็กหญิงเอมม่าเนี่ยนะครับ เป็นน้องใหม่ที่มาแรงสุดๆเลย เพราะว่าด้วยวัยเพียง สิบสาม ปี แต่สูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เซนติเมตรไปแล้วนะครับ ซึ่งก็มีโอกาสที่น้องจะสูงไปถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ หรือมากกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ ได้อีกแน่นอนครับ และที่สำคัญนะครับ น้องตบมือซ้ายด้วยนะครับ แต่ว่าน้องเนี่ยเพิ่งเริ่มเล่นวอลเลย์บอลได้ไม่นานเองนะครับ แค่ประมาณ สอง ปีแค่นั้นเอง ตอนนี้ skill หรือว่าทักษะต่างๆ ก็เลยอาจจะยังไม่ดีเท่าไหร่นักเมื่อเทียบกับพี่ๆทั้งสี่คนที่ผ่านมานะ แต่ว่า สอง ปีก็สามารถเล่นได้ขนาดนี้เรียกว่าไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับ ถ้าใจยังสู้เรียกว่ายังสามารถปั้นน้องได้อีกไกลๆเลยครับ เช่นกันครับ งั้นเราลองย้อนไปชมคลิปสั้นๆ ผลงานของน้องกันดูนะครับ ในรายการวอลเลย์บอลยุวชนเอสโกลาปีที่ผ่านมาครับ ในนัดที่เจอกับโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา หก ครับ มาดูกันที่ลูกแรกครับ นครนนท์บุกมาฉลับบล็อกของเอมม่านะครับ เกี่ยวบล็อกไปได้แล้วก็ยกมาให้เอมม่าตีตีลงไปเป็นคะแนนครับ นี่ครับ สวนกลับแล้วเป็นคะแนนนะครับ ใช้ความสูงได้เป็นประโยชน์มากๆครับลูกนี้ นี่ครับ ตีมือซ้ายลงไป ลูกต่อไปครับ อ่างทองเสิร์ฟ นครนนท์รับได้นะครับ ยกไปบีหลังตี แต่อ่างทองเกี่ยวบล็อกไปได้ แกมาให้เอมม่าตีฉลับบล็อกออกไปเป็นคะแนนนะครับ ลูกเมื่อกี้น้องเอมม่าตีฉลับบล็อกออกไปเป็นคะแนนครับผม นี่ครับภาพช้า ตีมือซ้ายนะครับ ฉลับบล็อกออกไป มาดูอีกสักลูกครับ นครนนท์บุกมาอ่างทองรับไปได้ แต่บุกไม่ได้นะครับ ยกบอลแก้ไปให้เอมม่า เอมม่าตีลงไปเป็นคะแนนครับผม ฟาดมือซ้ายไปสวยๆเลยนะครับ นี่ครับจะเห็นว่าน้องเพิ่งเล่นมาแค่สองปีนะครับ แต่เล่นได้ขนาดนี้ ถือว่าโอเคนะ ยังพัฒนาได้อีกเยอะ แน่นอนละว่าเรื่องบอลรับบอลเสิร์ฟ เรื่องการกระโดดตอนนี้อาจจะยังไม่ดีนัก แต่ว่าให้เวลาน้องอีกนิดครับ ผมเชื่อว่าหลังจากผ่านมือโค้ชออสออกมาเนี่ย น้องจะพัฒนาขึ้นไปอีกระดับแน่นอนครับผม และนี่แหละครับก็คือประวัติและก็ผลงานคร่าวๆของน้องๆดาวรุ่งทั้งห้าคนนะครับ ซึ่งเรียกได้ว่าทุกคนดูมีอนาคตที่ยาวไกลแน่นอนครับ เพราะว่าตอนนี้น้องๆเนี่ยได้อยู่ในมือของโค้ชออส โค้ชนักปั้นมือหนึ่งของไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็ขอแค่น้องๆอย่าย่อท้อต่อการฝึกซ้อม พยายามพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะก้าวข้ามขีดจำกัดศักยภาพของตัวเองไปในระดับมาตรฐานที่สูงขึ้นให้ได้ครับ ซึ่งถ้าน้องๆทำได้ มั่นใจเหลือเกินครับ คำว่าทีมชาติชุดใหญ่ไม่ไกลเกินฝันของน้องๆแน่นอนครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ยังไงทุกคนก็สามารถพูดคุยหรือว่าแสดงความคิดเห็นกันมาได้นะครับ ผ่านการคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ และก็ที่สำคัญเลยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจที่ดีในการทำคลิปดีๆมาฝากมานำเสนอเพื่อนๆต่อไปสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมมากๆ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ